เจ็ด เหลือสิบเจ็ดกิโลต่อไร่
สิบเจ็ดกิโลต่อไร่
สิบเจ็ดกิโลต่อไร่ครับ
สิบหกสิบเจ็ดโลเนี่ยค่ะ
ครับ เพราะว่าคือถ้าเกิดพี่อยากได้เหมือนห้ากิโลต่อไร่ พี่ก็สั่งจานผมไป
อ๋อต้องต้องเปลี่ยนจานใหม่
ครับใช้เป็นจานใหม่แต่อันนี้
อ๋อ
อันนี้ก็จะ แปดกิโลต่อไร่
อื
ครับ อันนี้ก็จะหนาหน่อย
ม จ้ะ
อันนี้ก็จะบาง อันนี้มัน มันสิบรู จานจะนับ จานจะนับ สิบรู แล้วก็ลบไปอีกสามก็เท่ากับเป็นกิโลครับ
อ๋อ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับจานนี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าของพี่ อ่า ต้องการหนา ยาวเป็นแนวแถวตลอดไม่ทิ้งช่วง ก็ใช้จานตัวนี้เลย
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นกอใช้ต้องใช้จานนี้
อ๋อ
ใช้กระจุกกระจุกกระจุก
จ้ะ
อันนี้เราก็เราลองข้าวไม่ได้ฝัดนะพี่นะ
จ้ะ
เออข้าวถ้าเกิดว่าข้าวไม่ได้ฝัดลงดีนี่พี่ข้าวฝัดไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะไม่ลง
อ๋อ ว่าอ๋อมันจะตันอย่างนี้นะเนาะ
ใช่ครับ มันจะมีพวกขยะอย่างนี้ครับ
เจ้า
จริงๆต้องใส่เต็มนี่ได้นะคะ
ใช่เป็นได้
เจ้า
แต่ว่าลอง
เลยครับ
อันนี้เขาแค่ทดลองเนาะ
จ้า
ครับ
ได้ไหมได้ไหมคะ